เทส 4K 120hz คือชัดมากและจอก็ใหญ่โคตรดูจากภาพนะครับชัดมากๆความละเอียดนี่แบบสุดยอด สียด,ดังจังเลยไม่ได้ลอกฟิมแล้วเลยดูข,ขาวๆน,นวลๆ hmm. ไม่ฝือ,อะไรเปื้อนๆหน้าจอ atet eh pak tak mau lagi ัวที่ถ่ายกับเธอสมัยคบหากันลนักษณะเป็นคลิปที่เอาจะพิธีขั้นที่เท่าไหร่อะขั้นที่แปดโอ้เงินก็ไม่